เหรอ
ไอ้นี่ไงของวีอ่ะ
ในเคสในเคส
ใช่ไหม
ฮะ
วีวิโอเลตอ่ะ
หมายถึงใครนะคะ
วีอ่ะวีอ่ะอืมใช่เขา
อ๋อวี
เธอ
วี
เขาบอกว่าเขาเขาเจ็บคอมากใช่ไหม
เธอมองมอง
อ๋อวีเจ็บคอ
เขาเส้นเสียงเส้นเสียงเขามีปัญหา
เล่นเสียงแล้วมันมี
อ๋อใช่ใช่
เออ
ใช่แล้วเขาบอกว่าเขา
ใช่ใช่ใช่
นางเคย
ท้อที่แบบแบบไม่อยากจะร้องเพลงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เคย
ไม่เดี๋ยวจะถามโบเรื่องนี้ด้วยไงเอา
เอานี่เอานี่
อ๋อ
บอกเธอไว้ก่อน
แล้วที่เธอแล้วที่เธอประกาศงานแคทคืออะไรว่าเธอจะคอนว่าจะอะไรคอนเสิร์ตนะ
วีวีเป็นประกาศในแคทว่าจะได้ร้องเพลงวี
ไม่ใช่หนู
อ่ะ
ไม่ใช่วีหมาย
วีวี
อ่ะตอบลงมาแล้วอ่ะ
ถึงว่าจะจะถามจะถาม
เขาจะ
อ๋อ
จะถามในฐานะ
ถามเธอไงเธอ
อ๋อจะทำหนูอ๋ออ๋ออ๋อ
เพื่อน ถามโบในฐานะเพื่อนประมาณนี้
ได้ค่ะ
เออ
อ่ะพร้อมพร้อมแล้วบอก
เอาพี่หนุ่มไป
เอาโบค่ะถามเรื่องความสวยก่อนค่ะความสวยของโบในวันนี้หลายคนหลายคนบอกว่าอยู่ตัวแล้ว
ส่วนประจักษ์
อันนี้หมายถึง
ความ
หมายถึง
ความสวย
หมายถึง ความสวยของหนูนี่แหละ
ความสวยมันประจักษ์ไงมันแบบว่าทุกคนแบบ
ความสวยใน
ช่วง
เป็น
แบบของ
นี้สวยขึ้นเยอะ
ความต้องการ
เรา
เลยสวยเป๊ะ
เออ
เพราะว่าแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอาง MAC Cosmetic
เอ
เล
ค่ะ
อ
ิศ
I only wear MAC ค่ะ
เออ ร้ายเนี่ยเรา
เราผูกพันกับแม็กมานานแค่ไหนสำหรับเรา
โห พูดแล้ว แบบแอบเอาลิปสติกแม่มาทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆ เชื่อว่ากระเทยไทยหลาย ๆ คนเคยทำ ซึ่งหนูเป็นหนึ่งในนั้นที่ชอบ แบบว่าอยากอยากเติบโตตั้งแต่เด็ก แล้วก็เราก็เอาลิปสติกมาแอบทาตอนตอนโตขึ้นเนี่ยเราก็เก็บเงินได้เราก็ซื้อลิปสติกแท่งแรกเป็นของแม็กค่ะ สี taupe จำได้
โดนตีไหมโดนตีไหม
ไม่โดนเพราะว่าเขาไม่รู้เราลบก่อน
ลบ
ใช่ค่ะ
เออ
แต่หลายคนชมว่าตอนนี้คือความสวยของเราอยู่ตัวแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วไม่ต้องอะไร
หมายถึงทำทำหน้าเหรอ
เออทำหน้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่น่าจะทำแล้วค่ะ จริงๆมันจริง ๆ ไม่ได้ทำอะไรตั้ง นานมากแล้วค่ะ
เออ
แต่ว่าก็หมายถึงว่าก็มีมีแบบว่าทำผิวแบบดูแลผิวเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
จริงคนชมเยอะไหมว่าสวยขึ้น
เออใช่ หรือว่าที่เราทำมามันเริ่มอยู่ตัวมันเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้ว
เซ็ตตัวเหรอ
เออ
บอกว่าบอกว่าเหมือนเดิมนะ ดูสวยขึ้นเหรอ
จริง
อาจจะเป็นเพราะแต่งหน้า วันนี้ใช้ช่างปกติแต่งเอง <laughs> จริง
มันก็เลยแบบความฮอตไงต้องออกงานทุกวันเลย
ใช่บอกว่าบอกว่าบอกว่านอกจากเรื่องทำหน้าเนี่ยที่เราก็ทำอยู่แล้วแหละ นอกจากทำหน้าบางที อาจจะเป็นเรื่องของการ contour อะไรเงี้ยที่แบบพอมันพอแสงมันต่างมันแตกต่างมากจริง ๆ นะ
อ่าถูก
แบบว่าถ้าโบ contour ตัวเองอะโบจะทำอะไรให้มันเกินจริงมากๆไปเยอะเลย แบบจมูกจมูกก็คือจะเอาให้มันเหลาแหลมที่สุดใช่
ให้พุ่งไปเลย
จนกว่าจะถึงสะพานพระรามเก้าแหลมที่สุด เพราะฉะนั้นเวลามาออกงานเครื่องสำอางช่างก็จะบอกว่า อย่าอย่าแต่งอย่า light เองเลยจมูกขอ light ดีกว่าอะไรเงี้ยขอมีความธรรมชาติเกิดขึ้นบ้างบนใบหน้าขนตาอย่าเป็นแพ
อ่า
มากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่วันนี้เลยอดติดขนตาล่างเลย
อ่ะอ่ะครับอัปเดตถึงอาการป่วยของเพื่อนเราค่ะ
ค่ะ
วี
อ๋อจริง ๆ เหมือนได้ได้ได้คุยกันค่ะว่าเออตอนนั้นคือเขาก็มาปรึกษาแหละเรื่องแบบว่าตอนที่เราป่วยเราเป็นยังไงบ้างแล้วเราแบบทำวิธีการไหนถึงจะหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็แนะนำมีแนะนำคุณหมอไปให้ไปจริง ๆ แก๊งเพื่อนๆเดียวกันหมดเนี่ยเจฟวีนนอิงอะไรอย่างเงี้ย เวลานักร้องป่วยเราจะใช้คุณหมอแบบ เราจะแนะนำคุณหมอร่วมกันอยู่แล้ว เพื่อที่จะแบบสังเกตรักษาอาการแล้วใช้ยาอะไรก็คือจะแนะนำกันเป็นประจำใช่
อืม
ของวีนี่เขาก็มีช่วงที่รู้สึกว่าเขาท้อมากจริง ๆเขาดูแบบว่า เขาดูหมดกำลังใจที่จะทำอะแต่ว่าโบเชื่อว่าเขาจะหายในเร็ววัน เพราะว่าวีค่อนข้างเป็นคนที่ เคร่งครัดในการในการใช้ชีวิต มาก
เห็นบอกว่าเขาหน่อยหนักมาก
ๆน้อยมาก
เพราะเพราะเขาตัดพ้อถึงขั้นแบบจะเลิกร้อง
แล้วเราแล้วเราได้ปลอบอะไรไหมเพื่อน
อุ้ย
เพลง
ช่วงจริงๆยังไม่ได้ถามถึงว่าช่วงหลังอาการอัปเดตช่วงนี้เป็นยังไงค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาเขาก็มีความท้อแหละรู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
เขาก็นะแหมคนที่เรารักเขาเรียกว่าอะไรคนที่เรารักเส้นเสียงมากกล่องเสียงเป็นเครื่องดนตรีของเราอะ
อ่ะถูกเป็น
แล้วก็วันหนึ่งเครื่องดนตรีของเรามันเหมือนมันเหมือนมีปัญหาขึ้นมาแล้วก็เป็นมันเป็นอวัยวะที่ที่ยากมากๆแบบทำอะไรก็เป็นผลไปหมดไม่ว่าคุณจะนอนนอนดึกหรือว่าคุณจะไม่ไม่ค่อยแบบสมมติคุณไม่ทานข้าวอย่างเงี้ยถามว่ามีปัญหายังไงก็คือถ้าคุณกดขึ้นกดก็ตีขึ้นมาตรงคออยู่ดีเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันลงคอได้ง่ายดายมากเป็นแบบอะไรที่เซนซิทีฟมากเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือส่งกำลังใจให้เขามีทั้งกำลังใจแล้วก็รวมถึงเรื่องแบบ
อ่า
เรื่องเรื่องการแบบร้องอ่ะจริงๆโบรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีเอกลักษณ์มากๆอยู่แล้วโบเชื่อว่าเขาจะกลับมายังไงเขาก็กลับมาแล้วโบรู้สึกว่าตอนนี้เขาเขามามากๆเขาแบบ เขาเขาแบบเขาเรียกว่าอะไรเพลงเขาแบบสุดยอดมากๆอ่ะแล้วก็นั่นแหละโบอยากโบแบบโบรู้สึกว่ามันคงเป็นช่วงนึงแหละที่คนเราอาจจะป่วยหลังจากนั้นก็ขอให้เขาหาย
จริงๆบอกเพื่อนยังไงบ้างว่าเออสู้นะเธออะไรอย่างเงี้ย
ให้กำลังใจ
โอ้ ตอนหนูเป็นหนูก็อยากเลิกร้องเหมือนกัน หนูเข้าใจนะหนูเข้าใจมากเลยอ่ะคือคือมันเหมือนมันทำอะไรไม่ได้เลยสิ่งที่เราทำมันอยู่ทุกวันอยู่ดีๆแบบมันไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยคือโบเชื่อว่า คือโบโบไม่รู้จะบอกเขายังไงแต่เอาเป็นว่าโบเชื่อว่าเขาจะ ดีขึ้นแล้วก็กลับมาใช้งานมันได้เหมือนเดิมเพราะว่าโบรู้สึกว่าช่วงที่โบเป็นโบก็หนักมากๆเหมือนกันแล้วถ้าเราหายได้ แค่เรามีวินัยแค่เรามีวินัยอ่ะเออเขาก็หายได้
เราก็ต้องหายได้
มันต้องดูแลตัวเองยังไงอะโบ
เป็นอยู่กี่
เออ
เป็นอยู่
โบเป็นหลายปีค่ะใช่โบเป็นมาตั้งแต่โบเรียนดนตรีด้วยไงแล้วโบเป็นตั้งแต่ช่วงที่เรียนตั้งแต่ช่วงม สี่ ม ห้า ม หก เป็นมายาวแล้วก็ทำให้มันมีบางส่วนที่มันยังเป็นอยู่ปัจจุบันแต่ว่าโบก็มีการพลิกแพลงวิธีการใช้เสียงโบบ้างงานไหนโบไม่ไหวโบก็อาจจะไม่ได้ขึ้นสูงขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ก็ต้องเปลี่ยนเทคนิค
แต่คือแต่เพลงคือมันแต่งมาสูงไปแล้วไงทำอะไรไม่ได้เออ
ตอนป่วยเราดูแลตัวเองยังไงโบวิธีการอย่างดีหรือว่ายังไง
จริงๆเอ่อที่ที่ที่โบคิดว่าอันนี้โบไม่แน่ใจว่าโบจะพูดแล้วแบบแล้วมันจะ
ถูกต้องหรือเปล่า
มันจะเป็นผลดราม่าหรือหรืออะไรในวงการแพทย์ไหมแต่อันนี้คือสิ่งที่โบเข้าใจนะคะคือสิ่งที่โบเข้าใจคือหนึ่งคือโบจะไม่ค่อยทานนมก่อนร้องเพราะว่านมเนี่ยมันจะไปจับตัวเป็นก้อนกับเสลดใช่ทำให้ทำให้มีเสลดอันหนึ่งกับสองคือปกติโบชอบดื่มน้ำเย็นอันนี้คือเลี่ยงไม่ได้เลยแต่ว่าจริงๆแล้วนักร้องอ่ะควรดื่มน้ำอุณหภูมิห้อง ใช่แล้วก็เอ่อหลีกเลี่ยงแบบการทำอะไรที่ทำให้เส้นเสียงแบบมันมันมีความแบบเส้นเลือดแตกเช่นแบบว่า เอ่อดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่จะหลีกเลี่ยงแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือที่มันส่งผลต่อกันก็คือเรื่องภูมิแพ้เรื่องเรื่องของการแพ้อากาศแพ้ควัน ก็จะพยายามหลีกเลี่ยง smoke หลีกเลี่ยงเอ่อควันบุหรี่หรือควันบุหรี่ไฟฟ้ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
อืม
พยายามเอาจริงช่วงที่ใส่แมสนั่นแหละเป็นช่วงที่น่าจะ healthy มากเพราะว่าเราไม่ได้รับเชื้อโรคอะไรเท่าไหร่แล้วเราก็ไม่ได้ป่วย คือแต่ว่าโบอาจจะป่วยง่ายกว่าชาวบ้านเพราะว่าโบเป็นภูมิแพ้ไงแล้วพอพอภูมิแพ้เข้าจมูกปุ๊บจมูกกับคอมันลิงก์กันสุดท้ายคอก็เจ็บอยู่ดี
ไปเลย เอออ่ะจริงเรา
อย่างอย่างของโบที่บอกว่าโบยังเป็นอยู่นี่มันยังไงมันอาการมันเป็นมา
จริงๆโบเคยเป็นเหมือนเป็นตุ่มในเส้นเสียงค่ะ เป็นตุ่มแบบเป็นตุ่มเป็นตุ่มฝีๆน้องๆอธิบายไม่ถูกว่าเขาภาษาการแพทย์เขาคืออะไรอะแต่ว่าเป็นตุ่มที่เป็นอันเดียวแล้วก็สีกันจนเส้นเสียงเป็นสองข้างทำให้เวลาเส้นเสียงปิดไม่สนิทเวลาเราออกเสียงสูงแบบสมมติเสียงฮ่ามันก็จะฮ่า มันก็จะเนื้อเสียงไม่เต็มมีแต่ลมผสมมาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งจริงๆนักร้องเราเวลาเราร้องเราก็อยากใช้เสียงที่แบบมันหลายรูปแบบไงพอมันปิดไม่สนิทมันก็รู้สึกว่าทำไมเราทำไม่ได้ทำไมเสียงสูงแล้วมันไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แหบไปเลย
ใช่
อ่ะจริงเรากลัวเพื่อนเราจะนอยถึงขั้นไม่อยากร้องเพลงแล้วไหม
กลัวค่ะ กลัวแต่โบเชื่อว่าโบเชื่อว่าวีเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ค่ะ เขาเขาเขาจะไม่ทิ้งสิ่งที่รักเขาแล้วเขาก็รักมันมากๆขนาดนี้เขาคงไม่ทิ้งมันหรอกค่ะ
อยากบอกอะไรเพื่อนเรา
ก็ กูเชื่อมึงทำได้วี หายแน่นอน ดูแลตัวเองแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอด เชื่อว่าคนทั้งประเทศเป็นกำลังใจให้วีเช่นกัน
อาโบเทรนิดนึงวงการบันเทิงตอนนี้ศิลปินดาราเรื่องการยืมยืมเงินยืมเงินกันอะไรอย่างเงี้ย
โดนยืมเงิน
เราเราเดินกันบ้างไหม
มีไหมมีไหม
ไม่มีแต่ไม่ใช่แต่แต่แต่ไม่ใช่มีเป็นประเภทแบบไม่ได้เป็นคนในวงการใด
เออ
ๆ คือ ไม่คือต้องเรียกว่าโบเป็นคนแบบค่อนข้างค่อนข้างใจดีเรื่องเรื่องเงินหรือว่าเรื่องการแบ่งปันมากๆอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ แบบว่าแบบว่าเคยอาจจะมีแบบอาจจะมีแบบเรื่องผู้จัดการแบบหลอกอะไรเงี้ย คือจริง ๆ เคยผ่านมาก่อน แต่ว่าแต่ว่าแบบเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มีการโกงเงินอะไรอย่างงี้ใช่
อันนี้ถ้าเกิดมีคนยืมเงินที่จัดการจัดการยังไงสำหรับตัวเรา
ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยไหมเพราะตั้งแต่เราให้เขายืมไป มันก็เท่ากับว่าเราคิดไว้ครึ่งหนึ่งว่าเราอาจจะเสียมันไปโดยไม่ได้มันกลับมา
แต่เราให้ยืมยืมบ่อยยืมง่ายไหม
คือโบจะเป็นประเภทนี้ดีกว่า สมมติว่าคุณขอยืมหมื่นหนึ่งโบอาจจะบอกว่า เราไม่มีให้ยืมแต่เราให้ไปเลยได้ไหมแต่เราจะให้แค่สี่พันสมมติ
อ๋ออย่างนั้นเลย
ใช่ เราอาจจะช่วยตามกำลังของเราได้ประมาณนี้ แต่ว่าเราต้องกะไว้แล้วว่าจำนวนสี่พันหรือจำนวนอาจจะแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเราให้ได้แค่นี้แล้วไม่ต้องคืนก็ได้ เพราะว่าเราถือว่าเราไม่อยากเสียเพื่อนจากการที่ต้องแบบว่า
พยังกลัว
มาทวง
มายืมแล้วมาคืน เพราะว่าเป็นคนแบบไม่ทวงเงินอยู่แล้วอะถ้ายืมก็ไม่ไม่ทวงอะ
เออ
ใช่ค่ะ มีมาเรื่องนี้ได้ไงอะ
เอออ่ะ
งง
ไม่เทเท
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
อ๋อคอนเสิร์ต
เท
ยังไงคอนเสิร์ตยังไง
อ่ะคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตค่ะ
ขายอีกขายอีก
คอนเสิร์ต
ประกาศคอนเสิร์ตใหญ่อย่างเป็นทางการค่ะ เจ็ด มีนาคม สองห้าหกเก้า ที่ Impact Arena เมืองทองธานี
เออ
กดบัตรพร้อมกันวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม เวลา เก้าโมงเก้านาทีค่ะ
มันจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆไหมครับปีนี้ปีหน้า
กี่รอบกี่รอบ
กี่รอบกี่กี่รอบเหรอ
อ่าใช่โบ
สิบแปดสิบแปดรอบ
จะตั้งมาจะตั้งเป้าไว้กี่รอบ
เป็นลมตั้งแต่ครึ่งรอบแรกแล้วค่ะอ่าคือจริงๆคอนเสิร์ตเนี่ย
เออ
ณปัจจุบัน มีหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
อ่า
แต่
เออ
แต่ไงคะ
แต่
บัตรมันหมดภายในสามนาที
หากคุณซื้อภายในเวลานี้
เราจะ
ไม่ใช่ จริง ๆ อันเนี้ยในในในใจอ่ะโบมักจะคือโบชอบคิดอะไรของโบแปลกๆนั่นแหละโบชอบคิดว่าสิ่งดีๆแบบหลาย ๆ อย่าง ถ้าโบทำโบจะตั้งใจทำแค่หนึ่งรอบพออะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติในแง่ของธุรกิจ ถ้าสมมติว่าคนซื้อบัตรเราเยอะหรือว่า เอ่อคนดูแบบอยากจะเพิ่มรอบอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเป็นไปตามคนดูด้วย เพราะว่าโบรู้สึกว่าทุกครั้งที่โบทำเพลงโบก็มีต้นทุนจากผู้ชมผู้ฟังอยู่แล้วเนาะกว่าที่เราจะมีทุนมาทำคอนเสิร์ตเนี่ยก็ต้องได้รับยอดจากสตรีมมิ่งจากอะไรต่างๆเพราะเป็นอาชีพของเราเนี่ยคือผู้ฟังเป็นสิ่งสำคัญมาก
ค่ะอ่า
และคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตที่เอาจริงนะ ทำเพื่อขอบคุณผู้ฟังเลย เพราะว่าศิลปินไม่ได้อะไรเลย
ชุดชุดเป็นไงตัดรอแล้วตอนนี้
ชุดเอ่อ
เริ่มตัดยัง
เริ่มแล้วค่ะ บอกเลยว่าบอกเลยว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้คือไม่ต่างอะไรจากการทำเพลง produce เองทำดนตรีเองเพราะว่ารอบนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ทำเองทุกอย่างค่ะ
ล็อกล็อกคิวแขกรับเชิญได้ยัง
ล็อกแล้วสิล็อกแล้ว
แน่ใจแต่ว่าเขาก็โอเคเขาว่างๆสำหรับเรา
ใครใครใคร
อ่ะมีใครบ้างอาทิ
ได้ข่าวได้ข่าวว่าเราเราคิวชนเหรอ
เอออะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย อุ้ย
เออ
เฮ้ยไม่มีใครเตรียมเลยอ่ะ อ่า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 มี
เออ
มีคิวชนบ้างอะไรบ้าง แต่ต้องดูว่าจะมาไม่มา
เออ อ๋อ
อ๋อ
แล้วจัดการยังไงอ่ะต้องอ้อนวอนยังไงคิวชนกันอย่างนี้
เอ่อจุดธูปสามดอกแล้วไปไหว้ตรงสนามศุภ
เออ
วอนทีแมนดาวเห็นใจ
อ๋อ
อุ๊ย
เฮ้ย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 
ไม่ใช่ ไม่มี ก็เอาเป็นว่าแขกรับเชิญนะคะ มีทั้งที่คาดถึงและคาดไม่ถึง
คาดไม่ถึงเออ
แล้วก็มีหลากหลายมาก ๆ ค่ะ อันนี้เลือกจากตัวเองแบบว่าความชอบล้วนๆล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าประเด็นเลยคือ คือถ้าสมมติว่าเกิดผู้ฟังซื้อบัตรหมดขึ้นมา แล้วมีรอบสอง แขกรับเชิญไม่มีคิวว่างแล้ว <laughs> อันนี้พูดกันตามตรง
คือต้องเปลี่ยนใหม่
ต้องเปลี่ยนคิวเปลี่ยนคิว
อาจจะต้องเปลี่ยนอันนี้แจ้งไว้ก่อนเลย ไม่แน่ใจว่าจะมีรอบสองไหมแต่ถ้ามีไม่ใช่คนเดิมแน่นอน เพราะว่าเราไปเอาวันว่างเขามาแล้ว
เนี่ย
ใครเอ่ยลองไปเดากันดู แต่ว่าอาจจะมีคนที่คุณคิด แล้วก็อาจจะมีคนที่คุณคาดไม่ถึงค่ะ
เออโอเค
อุ้ย
ครับ
บอกไปเยอะมากมึง
แรง
เรียบร้อย